ต่อไปนะคะอีกขั้นตอนหนึ่งของการเตรียมของสำหรับทำน้ำดาชิก็คือ เราจะนำตัวสาหร่ายคอมบุแผ่นใหญ่นะคะ มา ชั่งในจำนวนที่ เราจะใช้กับสูตร2เท่านี้นะคะ ที่เราจะใช้ทั้งหมด
320
320 กรัมค่ะ
ประมาณนี้นะ โอเค
ต่อไปนะคะเราจะนำสาเก ชุบกับผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็จะเอามาใช้เช็ดคอมบุค่ะ โดยการที่จะเช็ดเอาพวกสิ่งสกปรกต่างๆที่เกาะอยู่ในสาหร่ายคอมบุออกไปนะคะ แตะน้ำเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำมาเช็ดกับคอมบุค่ะ